ถ้าคุณเปิดเพจแล้วคุณโพสต์ขายอย่างเดียวเนี่ยธุรกิจคุณกำลังรอวันตายครับ คุณครับถ้าวันนี้คุณเปิดเพจปั๊บแล้วคุณมีแต่โพสต์ขายโพสต์ขายโพสต์ขาย คุณสังเกตไหมครับมันจะมี2อย่างเกิดขึ้นคือ1ยอดขายจะลดลงเรื่อยๆ2เนี่ย ค่า ad จะสูงขึ้นเรื่อยๆครับแล้วมันไม่ใช่เป็นเทรนด์เฉพาะตอนนี้นะครับมันจะเป็นเทรนด์แบบนี้แล้วก็จะเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นไปเรื่อยๆถ้าคุณเปิดเพจปั๊บคุณคิดว่าคุณจะโพสต์ขายอย่างเดียวมันหมดยุคไปแล้วครับในยุคแรกๆที่คนยังไม่ค่อยใช้โซเชียลมีเดียคนยังเข้ามา Facebook ไม่เยอะนะครับย้อนกลับไปสักหลายๆปีที่แล้วเนี่ยโพสต์ขายอย่างเดียวยังพอรอดนะบางทีหักลบกบหนี้กับ ค่ายิงโฆษณาก็ยังรอดแต่พอมาตอนนี้เนี่ยที่ทุกคนเนี่ยใช้โซเชียลมีเดียทั้งหมด ใช้ ออนไลน์ทั้งหมดโพสต์ขายอย่างเดียวคือรอวันตายครับเพราะการแข่งขันจะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ระบบของการยิง ad เนี่ยมันคือระบบของการประมูลยิ่งมีผู้เข้าประมูลเยอะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นราคาก็สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าวันนี้คุณยังอยู่ในจุดที่โพสต์ขายอย่างเดียวหรือโพสต์ขายบวกกับยิง ad อย่างเดียวคุณกำลังรอวันตาย สิ่งที่คุณต้องทำมี2อย่าง อย่างแรกคือให้เพิ่มรีวิวครับ ให้จัดรีวิวให้เยอะครับ นะฮะรีวิวของลูกค้ารีวิวมีหลายแบบนะครับหนึ่งคุณอาจจะ cap สิ่งที่ลูกค้าเนี่ยไป ใช้แล้วก็กลับมาบอกคุณ2คือถ้าเกิดลูกค้านะครับกรุณาที่จะรีวิวนะฮะพิมพ์ความประทับใจลงใน Facebook เขาถ้าแชร์เข้ามาได้จะดีมากหรือถ้าลูกค้าถึงขั้นทำวิดีโอให้คุณด้วยเลยบอกเลยว่า before after เป็นยังไงโอ้อย่างนั้นดีที่สุดครับแต่ปัญหาต่อมาที่คุณจะถามคือว่า แล้วจะทำยังไงให้ลูกค้าอยากรีวิวให้เรา เพราะแน่นอนถ้าเขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเราหรือเราไม่ได้จ้างเขาเนี่ยเขาคงไม่อยากรีวิวให้ครับ วิธีการที่เขาจะรีวิวให้คุณนะ คือ คุณต้องบริการเขา service เขาแบบ A บวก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 ครับ คือ การรีวิวเนี่ยมันก็คือเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า Bank Ecosystem มันเหมือนกับคุณฝากเงินธนาคารนะฮะ ถ้าคุณฝากไปนิดหน่อยแล้วคุณจะถอนแล้วคุณถอนมาได้น้อยครับแต่คุณอยากให้เขาเนี่ยยอมที่จะให้คุณเยอะอยากให้ธนาคารให้คุณเยอะสิ่งที่สำคัญคือคุณฝากไปเยอะคุณบริการแบบดีบริการ A บวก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 ไปเรื่อยครับสุดท้ายพอคุณขอเขาก็จะให้ครับแต่ถามว่าจะให้ทุกคนหรือเปล่าอาจจะไม่ให้ทุกคนนะแต่เปอร์เซ็นต์การที่เขาจะยอมให้คุณรีวิวหรือว่า รีวิวสินค้าให้กับคุณเนี่ย จะมากยิ่งขึ้นครับดังนั้นเนี่ย วิธีการแก้หนึ่งเลยนะถ้าเกิดสมมุติตอนนี้เนี่ยยอดขายคุณเริ่มตกค่ายิง ad คุณเริ่มแพงสิ่งที่ต้องทำคืออัดรีวิว วิธีที่2ครับที่คุณสามารถเพิ่มได้เลยนะครับ ถ้าเกิดรีวิวแล้วก็ยังไม่ได้ผลนะวิธีที่2คือการ สร้างตัวตนในโลกออนไลน์ครับการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์คืออะไรการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ก็คือ คุณทำให้คนรู้ว่าคุณคือ expert ในเรื่องนี้ คุณคือ expert ในเรื่องนี้สมมุติว่าคุณขายอะไรล่ะฮะสมมติว่าคุณขายปลาอย่างเงี้ย คุณจะทำให้คนรู้ว่าคุณคือ expert เรื่องปลาทุกคนอยากจะซื้อของคนที่เป็นมืออาชีพทุกคนอยากจะซื้อของกับคนที่เป็น professional อยากจะซื้อของกับคนที่รู้จริง คุณออกมาทำคลิปดิครับ ออกมาทำคลิปที่จะให้ความรู้เรื่องปลาเอาวิธีการดูว่าปลาแบบนี้มีโรคไหมวิธีการ ปลาถ้าเอามาใหม่เนี่ยนะครับก่อนลงไปในน้ำต้องทำอะไรก่อน ปลาแบบนี้เนี่ยปลาแบบนี้ถูกปลาแบบนี้แพงจะเลี้ยงไงให้ปลามันสีสวยมากยิ่งขึ้น คุณออกมาให้ความรู้เหล่านี้ครับคุณดูว่ามีอะไรที่เขาอยากรู้ มีอะไรที่มันยังคาใจเขาอยู่มีอะไรที่จะบอกว่าคุณคือเอ็กซ์เพรสในเรื่องนั้นมีอะไรที่ จะบอกว่า คุณคือผู้เชี่ยวชาญจริงๆคุณคือตัวจริงในวงการตอนนี้เนี่ย พอมันเป็นโลกออนไลน์เนี่ยนะครับเรื่องของ location ของร้านเนี่ยถูกตัดทิ้งไปครับ เพราะว่าร้านอยู่ตรงไหนก็ได้ทุกคนส่งออนไลน์ได้หมด วันนี้ผมอยากจะกินของอยู่ในเยาวราชผมไม่จำเป็นต้องบ้านอยู่ใกล้เยาวราชผมไม่จำเป็นต้องขับรถไปที่เยาวราชผมอยู่ตรงนี้ฮะผมก็ใช้มือถือเนี่ยกดปุ๊บของเยาวราชมาส่งเรื่อง location ตัดทิ้ง ทุกคนในประเทศถือว่าอยู่ในตลาดเดียวกัน แล้วอะไรที่มันเกิดขึ้นครับผู้บริโภคจะมีตัวเลือกมากยิ่งขึ้นเมื่อก่อนผมอาจจะกินได้แต่ของร้านใกล้ๆของแถวบ้านผมซื้อของแต่ร้านใกล้ๆแต่ตอนนี้ผมซื้อของในทั่วประเทศตัวเลือกมันมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะคนใหม่ๆที่กระโดดเข้ามาในวงการยิ่งมากยิ่งขึ้นเพราะมันไม่มีต้นทุนคุณไม่ต้องเปิดร้านไม่ต้องเช่าที่คนใหม่ๆเข้ามาดังนั้นตัวเลือกจะเยอะขึ้น สิ่งที่คนจะต้องการหลังจากตัวเลือกเยอะขึ้นคือต้องการดูว่าเฮ้ยใครคือตัวจริงในวงการวะ ใครคือเบอร์หนึ่งในวงการใครคือตัวจริงใครคือคนที่รู้จริงในวงการครับ นี่แหละครับ เมื่อคุณรีวิวแล้วเนี่ยแล้วทุกคนเล่นรีวิวหมด step ต่อมาคุณต้องสร้างตัวตนทำสิ่งที่เรียกว่า magnetic marketing ครับคือการทำตัวคุณให้เป็นแม่เหล็กในการดึงดูดลูกค้าเมื่อคุณเป็นแม่เหล็กในการดึงดูดลูกค้าแล้วเนี่ยลูกค้าจะเข้ามาหาคุณอย่าง มากมายมหาศาลเพราะทุกคนต้องการซื้อกับ ตัวจริงแต่บางคนบอกว่าพี่ครับวงการของผมเนี่ยโค้ชครับวงการของหนูไม่มีใครทำเลยแบบนี้ไม่เห็นมีใครทำเลยนึกไม่ออกไม่มีใครทำสิครับดีฮะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าไม่มีใครทำแปลว่ายังไม่มีใครคิดถึงวิธีการนี้ครับ คุณคิดก่อนคุณลงมือก่อนคุณทำก่อนครับ และทุกคนจะกลายเป็นผู้ตามคุณทันทีครับถ้าคุณลงมือที่จะใช้ Magnetic Marketing หรือเปลี่ยนตัวคุณเองเป็นแม่เหล็กดูดลูกค้าครับ คุณครับ ผมเชื่อว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับใครครับคุณสามารถที่จะแท็กชื่อเขาอยู่ตรงคอมเมนต์เพื่อให้เขาได้มาดูคลิปนี้ครับหรือคุณสามารถแชร์ออกไปให้เขาดูได้ครับแล้วในทุกๆวันเวลา 7:30 นครับที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจฮะเราจะมีคลิปสาระความรู้แบบนี้ครับส่งตรงถึงคุณทุกวันฮะถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณทำได้2อย่างครับ1คือคุณกดติดตามที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจ2คุณสามารถติดตามอะไร @Bank Supakit ครับเพราะว่าทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปนั้นไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ